Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันใช้ try to do กับ try doing ทั้งสองแบบนี้ใช้ต่างกันยังไงมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ try to do. Try to ตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ กริยาไม่ผันก็คือกริยาที่ไม่มีการผันตามประธาน แม้ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์นะคะ ไม่มีการเติม s es ไม่มีการเปลี่ยนรูปเป็นช่อง 2 ช่อง 3 ตาม tense นะคะ Try to do something จะแปลว่า พยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง Try to พยายามที่จะนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I tried to call him yesterday. ฉันพยายามที่จะโทรหาเขาเมื่อวาน Tried ในที่นี้ใช้เป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เพราะว่าประโยคนี้พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะ Yesterday ก็คือเมื่อวานคำว่า try ก็เลยใช้เป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ ตามด้วย to และตามด้วยกริยาไม่ผันก็คือคำว่า call ที่แปลว่าโทรนะคะ I tried to call him yesterday. ฉันพยายามที่จะโทรหาเขาเมื่อวาน Try to ตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ จะแปลว่าพยายาม ตัวอย่างต่อไปนะคะ He's trying to find a new shirt. เขากำลังพยายามที่จะหาเสื้อตัวใหม่ กำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใช้เป็น present continuous tense ประธานตามด้วย verb to be ตามด้วยกริยาที่เติม ing ค่ะ ดังนั้นคำว่า try เติม ing เป็น trying. Trying to ตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ ในที่นี้คือคำว่า find หานะคะ a new shirt เสื้อตัวใหม่ He's trying to find a new shirt. เขากำลังพยายามที่จะหาเสื้อตัวใหม่ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ I will try to call her again. ฉันจะพยายามโทรหาหล่อนอีกครั้ง Try to ตามด้วยกริยาไม่ผันในที่นี้คือคำว่า call โทรนะคะ ฉันจะพยายามโทรหาหล่อนอีกครั้งนะคะ Try to ตามด้วยกริยาไม่ผัน แปลว่าพยายามค่ะ พยายามทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อไปมาดู try doing. Try doing จะแปลว่าลองทำนะคะคำว่า try ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ หรือว่า gerund นะคะ จะแปลว่าลองนะคะ ตัวอย่างประโยค Have you ever tried eating frog? คุณเคยลองกินกบไหม Have you ever ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะคะ จะแปลว่าคุณเคยจุดๆๆไหม ถามว่าคุณเคยลอง ก็จะใช้เป็น Have you ever tried? คำว่า try ใช้เป็นช่องที่ 3 นะคะ เป็น tried เติม ed ตามด้วย verb ing นะคะ คือคำว่ากิน eat เติม ing เป็น eating. Have you ever tried eating frog? คุณเคยลองกินกบไหม ลองทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ try ตามด้วยกริยาที่เติม ing ค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ I tried baking cookies at home yesterday. ฉันลองอบคุกกี้ที่บ้านเมื่อวาน พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะคำว่า try ใช้เป็นช่องที่ 2 นะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed tried. I tried ตามด้วยกริยาที่เติม ing หรือว่า gerund นะคะ ก็คือคำว่า bake เติม ing นะคะ baking. I tried baking cookies at home yesterday. ฉันลองอบคุกกี้ที่บ้านเมื่อวาน ลองทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ try ตามด้วยกริยาที่เติม ing ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ If you can't sleep, try drinking warm milk. ถ้าคุณนอนไม่หลับลองดื่มนมอุ่นๆสิ try ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ try drinking ก็คือ ลองดื่ม warm milk นมอุ่นนะคะ If you can't sleep, try drinking warm milk. ถ้าคุณนอนไม่หลับลองดื่มนมอุ่นๆดูสิ มาฝึกกันกับประโยคนี้นะคะ I tried this box, but it's too heavy. ข้อนี้ตอบเป็นข้อที่ 1 หรือว่าข้อที่ 2 คะ ใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ